ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไอนะคะ วันนี้เป็นวันทำสวยของไอซ์ค่ะ ไอซ์ก็จะมานอนมาสก์หน้าไร้สาระไปวันๆให้ดูกันนะคะ เอ้าเดี๋ยวนะ ใครส่งอะไรมา พี่หญิงแย้ นางบอกว่านางขอท้าจากแคมเปญ ideal กล้าท้ารบว่าจะมั่นหน้าใน 5 แผ่นหรือเปล่า KARISMA เขาออกของใหม่สำลีแผ่นใหญ่มาก ใหญ่สะใจขึ้นกว่าเดิม ไม่เป็นขุยด้วย อย่าให้รอช้านะคะคุณน้อง คือยังไงคือเราจะต้องไปซื้อ KARISMA มาเช็ดหน้าใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้นี่คือแบบ
หน้าไม่ได้เต็มเครื่องสำอางนะ แต่เต็มไปด้วยมาร์คซึ่งก็ถ้าเราออกไปซื้อสำลี KARISMA ตามคำท้าของพี่หญิงแย้ด้วยหน้าแบบนี้ ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
เอาสิ นี่สภาพมาก็มีความนี่ผ่านมาไม่กี่เท่าไหร่นะ ก็แบบลองดูไหมล่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ โกไปค่ะ ดูปกติมากๆเลยค่ะ แค่คิดก็สนุกแล้วค่ะ เอาละค่ะ ไอว่าไอพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ซึ่งไอคิดว่าหน้าเนี่ยโคตรไม่ปกติเลยอะแต่ว่ามันต้องขำมากแน่นี่เพราะเป็นพี่เยท้ายนะได้ทำอย่างนี้เนี่ย น่าจะทำให้ชาวกรุงเทพมีความสุขมากขึ้นนะคะ จากการกระทำนี้ ไปค่ะ ในที่สุดไอก็มาถึง Eve and Boy สักทีนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปหา KARISMA กันเลยค่ะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ไปค่ะ
เราจะไม่ถูกยามไล่ออกมาใช่ปะคะ เราสามารถเดินเข้ามาได้ใช่ปะคะ โอเคสำลีน่าจะอยู่ฝั่งนี้แน่ๆเลยค่ะ
เขาคงคิดว่าเราเป็นคนรักสวยรักงาม เจอแล้ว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  เจอแล้วค่ะ นี่เลยนี่นะคะคือ KARISMA ideal cotton pad แบบใหม่ล่าสุดจาก KARISMA 1 กล่องมี 80 แผ่นราคาอยู่ที่ 129 บาทค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจค่ะทุกคนได้กลับมาแล้วค่ะ นี่นะคะคือ KARISMA ideal cleansing cotton pads ค่ะสำลีรุ่นใหม่ล่าสุดจาก KARISMA ที่ท้าให้ไอเอาหน้าแบบนี้ออกไปซื้อของนะคะ พูดเลยว่ามันอายมากจริงๆค่ะทุกคนมันเหมือนประหนึ่งว่าเราอะเป็นคนบ้าเหรอ แต่เราไม่ได้บ้านะ
คิดว่าวันนี้ประชากรชาวกรุงเทพจะต้องมีความสุขมากขึ้นแน่ๆค่ะทุกคน เพราะว่าเจออีนี่เป็นบ้าทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่ๆก็ไปตะลอนทั่วกรุงเทพเฉยเลยไปดูคลิปเต็มๆกันได้นะคะ
กลับมาเข้าเรื่องของเราค่ะ KARISMA นะคะ ของใหม่อันนี้มีดียังไงบ้างไหนว่ามาสิ อย่างแรกเลยเขาเป็นฝ้ายแท้ 100%นะคะ ไม่มีสารอื่นๆเจือปน เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ และเขาก็มีเทคโนโลยี hydro knitting เป็นการถักทอด้วยน้ำ ซึ่งการถักทอด้วยน้ำเนี่ยมันทำให้สำลีไม่เป็นขุย oh my god แผ่นใหญ่มากจริงๆ คุณพระคุณเจ้าช่วย ไม่เคยเจอสำลีแผ่นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน นี่สำลีหรือแพมเพิร์สคะคือใหญ่มากเลยอะ
This is a hand. This is a สำลี ปั๊บสำลีใหญ่เท่า hand
คือมันใหญ่มากเข้าฝ่ามือกันเลยทีเดียวนะคะ
เส้นผ่านศูนย์กลางนี่ประมาณ 3 4 5 6 7 8 8ถึง10 เซนเดาเอาไม่รู้ไม่มีไม้บรรทัดใช้นิ้วกะเอา
แต่คือมันใหญ่มากจริงๆนะคะ แล้วก็จะเป็นทรงรีแบบนี้รีดขอบอย่างดีมีจุดปะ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 ตรงขอบ ซึ่งขอบมันก็ดูมีความแน่นหนานะ ส่วนเนื้อสำลีก็ดูไม่ได้บางมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูหนามากจนเกินไปนะคะ ซึ่งถ้าซูมเข้าไปใกล้นะคะจะเห็นเลยว่าทั้งสองฝั่งอะเขามีลายที่ไม่เหมือนกันเว้ย ฝั่งหนึ่งอะมันจะเป็นลายแบบเหมือนลายคลื่น ซึ่งฝั่งนี้ไอรู้สึกว่ามันนุ่มกว่า มันน่าจะเหมาะกับการใช้แบบเช็ดแบบน้ำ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 เป็น cleansing water อะไรแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นเส้นตารางแบบตารางถี่ๆเลย ฝั่งนี้ก็จะมีความแข็งขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ได้แข็งมากก็ยังมีความนิ่มอยู่ อันนี้น่าจะเหมาะกับการใช้พวกเป็นแบบครีมหรือว่าเป็น oil
แต่จริงๆป้ายรู้สึกว่าจังหวะใช้จริงๆอะสองฝั่งมันก็มีความคล้ายกันมากเลยเว้ย
เราพื้นฐานคนประหยัดก็ใช้ทั้งสองฝั่งอยู่ดี เข้าเรื่องไอจะสามารถมั่นหน้าใน 5 แผ่นได้หรือไม่ จะสามารถเช็ดมาสก์ออกใน 5 แผ่นได้หรือเปล่า ว่าแล้วก็ลองค่ะ ไอเจ้า 2 แผ่นมาประกบกันนะคะ เราก็หยด cleansing ลงไป มีความ cleansing กระจายตัวดีมาก เนี่ยพอดีมือเลยใช่ปะ
แล้วเราก็จะค่อยๆเช็ด โอ้ว้าว ว้าว ไม่ต้องถึง5แผ่นก็ออกหมดแล้วมั้งเนี่ยว้าวมาร์กมันอยู่บนหน้าเรานานมากเลยนะเนี่ย
ให้ดูคือสำลีไม่เป็นขุยเลยเว้ย แต่ว่าที่ติดอยู่คือเป็นสครับ
เอาสครับออกไปได้ด้วยโอ้ my god ปากต้องทำอย่างนี้ไหม
หมดไปแล้วหนึ่งฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นี่แค่2แผ่นนะเนี่ยดูดิ คือมีความแบบว่ามีมาร์คติดออกมาเยอะมาก แต่สำลีไม่เป็นขุยเลย ขอบยังคงรีดดีอยู่ Amazing Thailand มากๆ ตายจริงมันดูดีมากเลยอะอยากแต่งหน้าเราลบเลยอะแต่คราวนี้เอามาร์คออกให้หมดก่อนเนาะ คู่ที่2ประทับใจความใหญ่ไซส์จัมโบ้มากเลยจริงๆวันนี้เหมือนเป็นการเก็บรายละเอียดแล้วเนาะ พวกที่แบบหลงเหลืออยู่เมื่อกี้อะ มาร์คมีความติดแน่นหนึบมากๆนะคะ ต้องมีการแบบฉุดกระชากลากดึงให้ออกมาจากหน้า หมดคู่ที่2นะคะ ไม่มีความเป็นขุยเลยแม้แต่นิดเดียว ของเขาแน่นอนจริงๆค่ะ คือตอนนี้เนี่ยหน้ามันก็ไม่ค่อยเหลืออะไรใช่แล้วแหละเหลือแต่เมล็ดสครับนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเราจะมาเก็บรายละเอียดด้วยแผ่นที่5กันแล้วกันค่ะ จริงๆนี่เป็นแผ่นแถมนะ จริงๆแค่นี้เราก็ไปล้างหน้าต่อได้เลยเว้ย มันไม่เหลืออะไรบนหน้าแล้วล่ะ ถูไปก็ไม่มีอะไรละ เอาละค่ะ ก็เอาเป็นว่าไอรับคำท้าจากพี่หญิงแย้เรียบร้อยนะคะทำตามคำขอแล้วนะคะคุณพี่ ส่วนตอนนี้ไอขอท้าต่อบ้างนะคะ ไอขอท้าให้น้องอาชิมาเล่นแคมเปญ ideal กล้าท้ารบกับ KARISMA กันค่ะ
ขอสนุกๆมันๆเลยนะจ๊ะชิ
และไม่ใช่แค่ชิคนเดียวค่ะ ไอขอท้าคนดูทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วยเลยนะคะ มาเล่นมาลอง KARISMA ideal กล้าท้ารบกันค่ะ จะได้รู้นะคะว่าเฮ้ยมันเช็ดดีจริงนะยู
ดีลองใช้เช็ดมาสก์ยังรู้สึกว่าดีเลยนี่จะแต่งหน้าเต็มแล้วก็เช็ดอีกสักรอบนะคะมันต้องดีมากแแน่ๆ
ส่วนรายละเอียดกิจกรรมอื่นนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ของเขาเลยค่ะอ้อแล้วก็ KARISMA ตัวนี้นะคะ มีวางขายเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ EVEANDBOY Gourmet Market แล้วก็ Boots ค่ะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย